ขมวิธีง่ายๆเฮาก็เตรียมเครื่องเฮาให้เรียบร้อย แล้วก็สิ่งสำคัญเด้อจ้า มีหอยขมจ้า แล้วก็อันนี้คือน้ำยานางจ้า น้ำยานางเนาะ นี่จ้า น้ำยานางจ้า เรียบร้อย ที่นี่เฮาก็สิเปิดเตาแก๊สก่อนจ้า แล้วก็ใส่น้ำยานางลงไปจ้า จ้า ใส่เรียบร้อย ค้างให้เดือดก่อนเลยจ้า หลังจากนั้นเฮาก็สิมาตำพริกลงไปจ้ะ
เก็บหมากันก่อน รอดตายสองรอบแล้ว เดี๋ยวขอเก็บหมาก่อนนะครับ หมามันรอดตายสองครั้งแล้วเมื่อกี้
เก็บแล้วค่ะ เก็บไว้ในห้องก่อน
เอาเอาต่อเลย
คือน้องไม่อยากจับมัน จะได้ไปล้างมืออีก เรียบร้อยจ้า หลังจากนั้นก็โขลกพริก ร้อยจ้า เปิดประตูเองได้อีก
หมาน้อยเปิดประตูเองนะครับผม เดี๋ยวเก็บเก็บหมาอีกรอบก่อน ไปไปเข้าบ้านไป
เร็วเร็ว เสร็จแล้วเอาพริกลงไปจ้า เจ็ดเบิด
อ่ะดูไว้ อุปสรรคอีกละ
มันกลับด้าน
เอ้าคือกลับด้านซะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
มือไปโดนหรือเปล่า
น่าจะใช่ค่ะ
อ่ะเปลี่ยนเป็นไหม
เป็นค่ะ
พอดีเลยครับ ได้ พอดีเลยครับผมได้ แนะนำวิธีการเปลี่ยนแก๊สนะครับ แก๊สกระป๋อง นะครับผม ง่ายๆ แค่ เอากระป๋องใหม่ใส่ กรึบ หมุนให้มีเขี้ยวนะครับตรงเขี้ยว ใส่เขี้ยวมันปิดฝา นะครับ อันนี้ก็กด ไม่ได้ ล็อกให้ได้ ได้ละ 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 อ่าต่อเลยครับ อุปสรรคเยอะครับ อุปสรรคเยอะวันนี้
หลังจากนั้นก็เอาพริกลงเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มี
อันนี้คือ
ข้าวแช่ค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ บ้านข่อยเอิ้นข้าวเบื่อเด้อจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า ทำมาจากข้าวสารนะคะ เรียบร้อยจ้า กะคนก่อน ถ้าจนน้ำเพิ่นเดือดก่อนนะจ๊ะ ให้ไอ้ข้าวไอ้แช่เฮานี่สุกก่อน เฮาก็คนเด้อค่ะ คนเพื่อว่าบ่ให้ข้าวเหนียวนี่มันติดค่ะ ติดกระทะค่ะ มันสิได้นัวนำค่ะ คนให้ มันเดือดแห้งก่อนเด้อจ้ะ ค่อยเอาอันหอยลงจ้ะ รอสักครู่เด้อจ้า กำลังสิเดือดแล้ว พอน้ำเริ่มเดือด เราก็ใส่เครื่องเราก่อน เราสิเอาเปรี้ยว เอาบ่เปรี้ยว ก็อยู่ที่การใส่เครื่องปรุง
อันนี้คือ
มะขามค่ะ นี่อันความนัวมาแล้วจ้า ใส่ความนัวลงไปจ้า
อันนี้คือ
ปลาร้าค่ะ
มันคือความนัว อันนี้
น้ำปลา ผงนัว
โอ้ เดือดเร็วนะ อันนี้คือ
หอมแดง อันนี้ใส่เกลือดับกลิ่นคาวค่ะ
อันนี้ล่ะ
ใบมะกรูด แล้วก็ตะไคร้จ้ะ ขาดบ่ได้เลยเด้อค่ะ สองอย่างนี้ แล้วก็คนค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ใบผักชะพูค่ะ
ผักอีเลิศหรือเปล่า
ค่ะ บ้านหนูเรียกผักอีเลิศค่ะ ภาษากลางนี้เรียกว่าผักชะพูค่ะ เพื่อให้พี่น้องเบิ่งความเข้มข้น เราต้องปรุงก่อน ปรุงรสก่อนค่ะ เพื่อความนัว เพราะว่าเราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าความนัวมันเข้มข้น มันก็สิเข้ามาอยู่ในหอยของเราค่ะ รอให้เครื่องข้นจักหน่อย เราถึงสิเอาหอยลงจ้ะพี่น้อง มันสิบ่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นคาวเลยค่ะ มีแต่ความหอมของเครื่องแกงนะคะ เราสิบ่ได้กลิ่นคาว เนื่องจากว่าอันหอมแดงเราก็ใส่ดับกลิ่นคาว ตะไคร้เราก็ใส่ดับกลิ่นคาว ใบมะกรูดเราก็ใส่ดับกลิ่นคาว เพราะว่าแกงหอยมันสิมีกลิ่นแรงค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเครื่องแกงได้ที่แล้ว เดือดแล้ว เราก็ใส่หอยเราลงไปค่ะพี่น้อง หอยเราก็ประมาณโลหนึ่งจ้า เลี้ยงเองเด้อจ้า หอยนี่ค่ะ หอยหน่วยใหญ่ค่ะ ถ้าพี่น้องสนใจก็มาซื้อได้เด้อค่ะ ทางแฟนเพจค่ะ ติดต่อได้ค่ะ ซื้อได้ที่
เพจไหนครับ
เพจบ้านสวนรุ่งวดีค่ะ
หอยเลี้ยง
นะคะ
หอย
เลี้ยงเองค่ะเป็น
เลี้ยงเองที่อยู่ในบ่อดินบ่อพลาสติกครับอันนี้
บ่อดินก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นบ่อธรรมชาติค่ะ เลี้ยงเองนะคะ หอยขมบ่อธรรมชาติค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่ได้เลี้ยงหอยเอง แล้วก็แกงสู่ท่านผู้ชมเบิง แล้วก็วิธีแกงแบบนี้นะคะบ่มีอยู่ไสเด้อค่ะ สูตรอีสานเองค่ะ บ้านสวนรุ่งวดีค่ะ
อืม
ถ้าพ่อแม่พี่น้องมาแวะซื้อ ส้มคลิปนี้แล้วมาแวะซื้อ อยากสิเอาไปแกงเฮ็ดได้เด้อค่ะพี่น้อง หอยก็เลี้ยงเอง โอ้ยดิฉันน้ำลายไหลแล้วค่ะ
เยอะมากเลยนะเนี่ย
หอยก็กิโลนึงค่ะ ไปเก็บเมื่อวานนี้ค่ะ
กินได้ทั้งครอบครัว
รอสักครู่ค่ะพ่อพี่น้อง คือให้หอยสุกนี่ดูอย่างใดฮู้บ่คะดูอย่างนี้ค่ะ เปลือกหอยมันสิตีออกแต่ตอนนี้เนี่ยค่ะ ปากมันยังบ่ตีค่ะพ่อแม่พี่น้องต้องรอสักก่อนค่ะ ให้น้ำเดือดก่อนค่ะเฮาก็แกงไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็บ่คนแล้ว เดี๋ยวก็สุกเราก็สิให้ซิมเป็นคนแรกเลยค่ะ อันนี้สิ่งสำคัญพอไก่สุกแล้ว
อะไร
ผักติ้ว ใบผักติ้ว จะทำให้รสชาติหอยดีขึ้นคือมันสิเปรี้ยวจ้า
ผักพวกนี้ซื้อมาหรือว่าเก็บในสวนครับ
เก็บในสวนค่ะ
โอ้
หาได้ที่สวนรุ่งวดีค่ะ
สวนนี้หลากหลายเนาะ
มีทุกอย่างให้เลือกสรรค่ะพ่อแม่พี่น้องส่วนมากสิเป็นอาหารอีสานอาหารลาวนี่มีตลอดเวลาเลยค่ะ มีทั้งปูปลามื้อหน้านะคะอีสานสิมานำเสนออ่อมขี้เหล็กค่ะ มื้อนี้เป็นเมนูแกงหอยก่อน มื้อหน้าสิมาแกงอ่าอ่อมขี้เหล็กนะคะบ้านมีหลายค่ะอยู่สวนนี้แล้วก็มีอ่อมบ่อนก็มีค่ะ ก็มีหลายคือกัน แล้วก็มีต้มปูต้มปลาหลายอย่างค่ะพี่น้องอันนี้เป็นเมนูแรกก่อนค่ะต่อต่อไปก็สิไปหามาให้พี่น้องได้รับชมถ้าผู้ใดสนใจก็แวะมาชิมมาชมได้ค่ะใกล้แล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องใกล้แล้วเริ่มสิสุกจ้า นี่ถ้าเริ่มสิสุกแล้วหอยสิเป็นแบบนี้จ้า คือปากก็สิเปิดออก โดยอัตโนมัติจ้ะ นี่ค่ะ ลูกนี้ได้จ้ะใกล้สุกแล้ว เฮาก็แกงไปเรื่อยๆ หลังจากที่รอแกงนี่เฮาก็คนไปจ้ะ น่ากินบ่คะ น่ากินบ่ อันนี้แกงแบบบ้านๆ แกงแบบธรรมชาติบ้านเฮาแกงเด้อค่ะเด้อ
ไม่น่าเชื่อนะครับ ของพวกนี้ หาได้จากในสวนทั้งหมดเลย
แม่นค่ะ แล้วก็เป็นตากินพร้อม นอกจากนั้นนะคะ นัวบ่นัวแซ่บบ่แซ่บดูที่น้ำได้ค่ะ เข้มข้นค่ะ
อือหือ
รสชาตินัวแน่นอนค่ะ นัวแน่นอน หากซิมแล้วบ่พอใจ เฮายังสิใส่ผงนัวเพิ่มเติมค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ พอแล้วค่ะ สูตรอีฉันนี่พอแล้วค่ะ นัวพอค่ะ สุกเรียบร้อยค่ะ
เตรียมถ้วยตักแล้ว เสิร์ฟร้อนๆ
หลังจากนั้นเราก็ปิดแก๊สให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ก็สุกเรียบร้อยค่ะ หน้าตาสุกก็จะเป็นคือนี้เด้อจ้า หอยสุกแล้ว มันจะเปิดเปลือกออกมาคือนี้จ้ะ เปิดปากออกมา จ้ะเรียบร้อย เฮาก็สิพากันซิมค่ะ หน่วยใหญ่ๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นตาแซ่บกระดอค่ะ
หอยขมที่บ้านสวนรุ่งวดีนะครับผม
โอ้ย
เลี้ยงเอง
เรียบร้อยจ้า
โอ้โห สุดยอดมากเลย
พร้อมที่จะรับประทานแล้วจ้า พ่อแม่พี่น้องก็ขอขอบคุณผู้ใดที่ติดตามวิดีโอแกงหอยในมื้อนี้ก็ถ้าสนใจก็มาซื้อได้เด้อจ้า อยู่สวนรุ่งวดีนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ไปค่ะก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ